การลง raid dungeon ส่วนใหญ่มักจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายมนุษย์ เป็นเพราะพวกมนุษย์สามารถบุกโจมตีเวลาไหนก็ได้ ทว่าเรา monster ไม่รู้ว่าต้องตั้งรับเวลาไหน ซึ่งมันไม่แฟร์มากนักสุดท้าย ความไม่เท่าเทียมส่งผลให้ dungeon อ่อนแอลงเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม dungeon ถูกพิชิตและสร้างใหม่อยู่ตลอดเวลา มีเพียงไม่กี่ dungeon ที่มนุษย์ไม่สามารถพิชิตได้ ก็แน่นอนอยู่แล้ว dungeon แห่งความชั่วร้ายหรือเรียกให้ถูกก็คือ dungeon แห่งหายนะทั้งเจ็ดมนุษยชาติเห็นตรงกันว่า dungeon ทั้งเจ็ดไม่สามารถพิชิตได้และพยายามหลีกเลี่ยงมัน แต่ในบรรดาเจ็ด dungeon แห่งหายนะทั้งหมดแกนบรรพกาลคือดินแดนแห่งปีศาจที่น่ากลัวที่สุด มี monster มากมายคอยคุ้มกัน dungeon แห่งนี้ และยังมีองครักษ์ทั้งสามคอยคุ้มกันแต่ละเส้นทาง เส้นทางสีแดงด้านซ้ายมีเฮอร์มุสลูคัสเป็นผู้พิทักษ์ เมดคมดาบเรเน่ เส้นทางสีฟ้าตรงกลางมีโครงกระดูกเป็นผู้พิทักษ์เดสไนท์แพทริก ส่วนเส้นทางสุดท้ายถูกขนานนามว่าเส้นทางโสมซึ่งยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด หนวดปริศนา และสุดท้ายผู้ปกครองแห่งปราการไร้พ่าย มอนสเตอร์ดึกดำบรรพ์ที่ถูกจารึกในหน้าแรกของเทพปกรณ์นำแห่งจักรวรรดิเดวอเรอร์
ที่เขียนไว้ก็มีประมาณนี้ค่ะ หลังจากกระจายตำราพวกนี้ตามคำสั่งของท่าน จำนวนผู้บุกรุกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แบบนั้นแหละดีแล้วที่เขาเรียกว่าการบริหาร dungeon พอ get ปะ ต่อให้เราใช้ตำนานมาปกปิดตัวตนไว้ พวกมนุษย์ก็ไม่สนใจอยู่ดี ที่เราต้องทำก็ค่อยๆเอาข้อมูลปลอมๆพวกนี้ไปเป่าหูพวกมนุษย์ จนพวกมนุษย์จะเริ่มคิดเองว่าให้ตายสิ ข้อมูล dungeon นี้มีน้อยเกินไป แค่นี้ก็เข้าทางพวกเราแล้ว มนุษย์ที่เข้ามาในดัน โดยรับข้อมูลผิดๆก็ไม่ต่างอะไรกับแมลงที่บินเข้ากองไฟหรอก แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ข้าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพวกมันจะเข้ามาลึกได้ขนาดนี้ รวมๆแล้วน่าจะเจ็ดสิบสี่คนมั้ง
ก็จริงค่ะ แต่ว่าอาวุธของพวกมนุษย์ถูกคุณสิบหกหนวดดำกัดกร่อนจนใช้งานไม่ได้แล้วอะ ที่พอทนทานได้คงมีแค่ไอเทมแพงๆเท่านั้นแน่ะ ถ้าเป็นเรเน่ละก็คงจัดการพวกนั้นได้โดยไม่ต้องทำให้อาวุธเสียหายหรอก
หืม อืมอืม ฉันเชื่อว่าเธอทำได้อยู่แล้ว เรเน่ เฮ้เฮ้เฮ้โทษทีนะ นี่พวกเรามาประชุมกันไม่ใช่หรือ หรือแค่นัดกันมาคุยเล่นขำๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็บรรยากาศรอบๆมันหวานซะทำให้ข้าฟันผุสมดปาก ที่จริงไม่ใช่แค่ฟันหรอก ความหวานมันน่าจะกัดกร่อนทั้งกะโหลกของข้าแล้วมั้ง แล้วก็อีกอย่างนะบอส ถ้าท่านจะแปลงกายแล้วก็ช่วยทำให้มันดีๆหน่อย ตอนรูปหัวเรเน่ท่านไม่เห็นหรือว่าตัวเองมีหกนิ้ว จริงด้วย มีตั้งหกนิ้วได้ไง แต่ก็ยังดีกว่าครั้งที่แล้วที่ท่านมีฟันตั้งสี่สิบสี่แค่เห็นรอยยิ้มนั่นมันก็ทำให้ข้ารู้สึกสยองจนตัวสั่นไปถึงกระดูกเลย แพทริก เสียงฟันกรามของเจ้ามันดังเกินไปแล้ว รำคาญเว้ย ตัวใดอยากจะลาออกจากการเป็นผู้พิทักษ์จริงๆ
ถ้างั้นเรเน่ขอเข้าประเด็นเลยนะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ ตอนนี้พวกมนุษย์เริ่มเปลี่ยนมาใช้เส้นทางที่อยู่ด้านขวาแล้ว แต่ปัญหาคือคุณสิบหกหนวดดำที่คอยคุ้มกันเส้นทาง ได้รับบาดเจ็บระหว่างปฏิบัติหน้าที่ แถมยังอาการหนักด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พลังในการฟื้นฟูของเจ้าหนวดดำอะมันเหนือกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ซะอีก รอดูไปอีกสักพัก ถ้าเจ้านั่นไม่ไหวจริงๆ ค่อยหาผู้พิทักษ์คนใหม่ เอ๊ะบอส ไหนๆก็จะจ้างคนมาเพิ่มแล้ว ช่วยหาเพิ่มอีกคนหน่อยเซ ข้าก็จะลาออกเหมือนกันนะ <laughs> ลาออกอะไร นายต้องเป็นทาสของฉันไปตลอดชีวิต ตอนนี้พวกมนุษย์เริ่มใช้เส้นทางที่ฉันคุ้มกันแล้ว ระหว่างนี้พวกมันคงกำลังสร้างปาร์ตี้มาลงเรดอีกแน่เลย
สมัยนี้พวกมนุษย์เริ่มใช้เวทมนต์สื่อสารผ่านทางโทรจิตได้แล้ว ข่าวเรื่องการบุกรุกเส้นทางด้านขวาคงกระจายไปทั่วแล้วล่ะ
เอาละถ้างั้น พวกเราต้องหากลยุทธ์ในการตอบโต้ให้ได้ ตั้งใจฟังให้ดีล่ะ พวกเราจะสลับตำแหน่งกัน ก่อนอื่น คือเรเน่ เธอคอยคุ้มกันเส้นทางสีแดงมาตลอดใช่ไหม ตั้งแต่วันนี้ไป อยากให้เธอย้ายไปคุ้มกันเส้นทางโสโครกทางด้านขวา ปาร์ตี้ปราบปรามที่กำลังบุกเข้ามา คงคิดว่าในนั้นคงไม่มีอะไร ฉันอยากให้เธอไปสกัดพวกมันไว้
ได้เลย ท่านเดเวลเลอร์ ไม่ว่ามนุษย์จะเข้ามากี่คนเรเน่ก็จะจัดการให้หมด สู้ตายค่ะ
ส่วนเส้นทางสีแดงที่เลเน่เคยคุ้มกัน นายไปจัดการซะ แอดริก ทำไมต้องเป็นข้าล่ะ พอมนุษย์เริ่มจับทางได้ว่าเรเน่ย้ายไปคุ้มกันเส้นทางด้านโซโค พวกนั้นจะต้องย้ายไปยังเส้นทางสีแดงอีกครั้ง นายก็แค่ไปรอต้อนรับพวกมันที่นั่น แค่นี้เราก็หยุดยั้งผู้บุกรุกได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวครับบอส เดี๋ยวถ้าพวกมนุษย์บุกเข้าเส้นทางสีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางล่ะ เอ๊ะ ลืมคิดเลยว่า ก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย พวกมันก็จะกลายเป็นของว่างของฉันไง คือแผน แผนการมั่วชะมัด
เป็นแผนการที่ฉลาดล้ำมากค่ะท่านเดลิเวอร์
เอ่อ ไม่สนละเว้ย
แต่ดูเหมือนจะมีเรื่องด่วนที่เราต้องจัดการอีกเรื่องนะ คือว่าตอนนี้เราจะทำยังไงกับดาบเล่มนั้นดี
ดาบ ดาบอะไร นางหมายถึงดาบที่หัวหน้าปาร์ตี้ใช้ตอนลงเรดนะรุกที่บุกเข้ามาต้องแข็งแกร่งมากเลยถึงจะใช้ดาบเล่มใหญ่ขนาดนั้นได้แล้วมันเป็นดาบแบบไหน
ผู้บุก
ข้ามั่นใจว่าท่านต้องเคยได้ยินมาเหมือนกัน อยู่ที่นี่เอง สามสิบหก ผลงานชิ้นเอง เป็นอาวุธที่โด่งดังสำหรับพวกมนุษย์ ถึงบางอันจะไม่ใช่อาวุธ แต่ถ้าเดาไม่ผิดดาบเล่มนี้น่าจะอยู่อันดับที่สิบสี่มั้ง น่าจะชื่อว่าทานาเบลล่ามั้ง จริงดิ ไอผลงานขยะทั้งหมด สามสิบหก นี่เอง
นี่ไม่ใช่ขยะนะนายท่าน ดาบที่เรเน่ใช้ก็เป็นหนึ่งในสามสิบหกผลงานชิ้นเอกเหมือนกัน
อืม รอบนี้พวกมนุษย์พกของดีเข้ามาด้วยแฮะ แล้วเราจะเอายังไงกับเจ้านี่ดี ถ้าปล่อยไว้ตรงทางเข้าแบบนั้น มีหวังพวกมนุษย์ได้มาเอากลับไปแน่ ถ้าขืนตกไปอยู่ในมือพวกมันอีกรอบ มีหวังได้ปวดหัวแน่นอน ว่าไหมครับ เพราะงั้นท่านควรเก็บเอาไว้นะบอสนายก็ต้องใช้ดาบเหมือนกันไม่ใช่หรอแพทริก
บอส
แล้วทำไมนายไม่เอาไปใช้ล่ะ เอ๊ะ จริงเหรอบอส อืม จริงแท้แน่นอน
ฮ่าฮ่าถ้ามันเป็นคำสั่งจากบอส ข้าก็คงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ ขอบคุณครับ
สถานที่แห่งนี้คือแกลนบรรพกาลที่อยู่อาศัยของเฮอร์มุตรูคัสแห่งความสะพรึง เดดไนท์ผู้ปลดปล่อยออร่าแห่งความตายรวมถึงปีศาจร่างยักษ์แห่งบรรพกาลในเมื่อฉันยกดาบให้นายแล้วนายก็ชิงใบลาออกที่อยู่ในซี่โครงซะผู้มีสติสุดในดันเจียนและเชี่ยวชาญด้านอาวุธ
เรเน่ผู้ทุ่มเท ทุกอย่างให้แก่เดเวเร่ แพทริก
เดเวอร์เลอร์ มอนสเตอร์แห่งบรรพกาล ร่างอวตารแห่งความขี้เกียจ